อะระหังสัมมาสัมพุทธโภพคาวาพุทธังพัควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพัคกวตาธรรมโมธรรม,มังนัมสามิสุปฏิปันโนพัคกวโตสาวกสังคโฆสังคังนามามินะโมตัสสะพัคกวโต อรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสตกินุสันตระมาโนวราหุสุริยันปะมุญจะสิ สังวิครูปโปอ,อาคัมมกินนุพีโตวติถาสีติสัตตธทาเมพะเลมุตธ,ธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิคีโตหิโนเจมุนจยะสุริยันติกินนุสันตระมาโนวราหุจันทัง ปะมุลจสัสิสังวิขรูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติทสีติสัตตะทาเมภะเลมุตถาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาพิคีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติกุเตเสโตมะมะ กุเตเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลา,า,า,าโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังทะยะตะวะตังมะมะตังวติตังเสกามะมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวะราหุสุริยังปะมุญจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสีติสัตตาเมพะเลมุตธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนจย,ยะสุริยันติกินนุกสันตระมาโนวราหุจันทังปมุนจสิสังวิครูปโปอาคัมมะกินนุกพีโตวะติถสีติสัตตาเมภะเลมุตธา ชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิคีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติกุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทยะตะวะตังมะมะตังวะติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวะราหุสุริยัง ปมุญจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมกินนุพีโตวะติถะสีติสัตตาเมพะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิคีโตหิโนเจมุนจยะสุริยันติกิน,นุสันตระมาโน วราหุจันทังปะมุญจสัสิสังวิคารูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสีติสัตตทาเมพะเลมุตถาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติ กุตเสโตมะมะกุดเสโตโตอลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโมมามาทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังถะยะตะวตังมะมะตังวติตัง เสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปะมุญจัสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสีติสัตตาเมพะเลมุตธา ชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนจัยยะสุริยันติกินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปะมุนจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถธสีติสัตตา เมพะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิคีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติกุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะ โพลโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทะัะตะวะตังมะมะตังวะติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินุสันตระมาโนวราหุ สุริยังปะมุญจสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสสีติสัตตาเมพะเลมุตธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะสุริยันติกิน,นุ สันตระมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูปโปอ,อาคมะกินนุพีโตวติถสสีติสัตตาเมภะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุญใจยะจันทิมันติ กุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถาตังมะมะตังถะยะตะวตังมะมะตังวติตัง เสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวะราหุสุริยังปะมุญจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสีติสัตตาเมพะเลมุตธา ชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนจัยยะสุริยันติกินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปะมุนจะสิสังวิครูปโปอาคัมมะกินนุพีโตวะติถสสีติสัตตา เมพะเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติกุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะ โลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทะยะตะวะตังมะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินุสันตระมาโนวราหุ สุริยังปะมุญจัสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสสีติสัตตาเมพะเลมุตธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะสุริยันติกินนุ สันตระมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวติถสสีติสัตตะทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุญใจยะ จันทิมันติกุดเสโตมะมะกุดเสตโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยตถะตังมะมะตังถะยะตะวตังมะมะตังว ติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวราหุสุริยันปะมุนจะสิสังวิขรูปโอ,อาคัมมะกินนุพีโตวติถสสีติสัตตาเมพะเลมุตธา ชีวันโตนสุข,ขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนจยะสุริยันติกินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปะมุนจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสีติสัตตา เมภะเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติกุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทะยะตะวะตังมะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยังปะมุญจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถะสีติสัตตาเมพะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะสุริยันติกินนุ สันตระมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวติถสีติสัตตะทาเมภะเลมุธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะ จันทิมันติกุดเสโตโมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลามมะมะโลามตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทะยะตะวะตังมะมะตังวะ ติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปะมุญจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมกินนุพีโตวะติะสีติสัตตาเมพะเลมุตธา ชีวันโตนสุข,ขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนจัยยะสุริยันติกินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปะมุนจสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถัสีติสัตตา เมพะเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติกุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทะยะตะวะตังมะมะตังวะติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยังปะมุญจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสสีติสัตตาเมพะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะสุริยันติกิน,นุ สันตระมาโนวราหุจันทังปะมุญจสิสังวิครูปโปอ,อาคัมะกินนุพีโตวะติถะสีติสัตตาเมภะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุญใจยะจันทิมันติ กุตเสโตมะมะกุตเสโตโตอลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลา,า,า,าโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัต,มามาตถตตมา,มาตังมะมะตังถะยะตะวตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากินนุสันตระมาโนวะราหุสุริยังปะมุญจะสิสังวิครูปโปอ,อาคัมมะกินนุพีโตวะติถสีติสัตตาทาเมพะเลมุตธา ชีวันโตณสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนจย,ยะสุริยันติกินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปะมุนจะสิสังวิครูปโปอาคัมมะกินนุพีโตวะติถสีติสัตตา เมพะเลมุตธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิกีโตหิโนเจมุนใจยะจันทิมันติกุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะ โทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทะยะตะวะตังมะมะตังวะติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกา